เมื่อสามีที่เธอรักหมดหัวใจกลับพาผู้หญิงอีกคนเข้ามาในบ้านของตัวเอง แม่ผัวไม่เพียงแต่เหยียบศักดิ์ศรีเธอซ้ำ แต่ยังร่วมมือกันทำลายชีวิตของเธอให้พังยับ ใครจะคิดว่าผู้หญิงที่เคยอ่อนโยน จะลุกขึ้นฟาดกลับจนทั้งตระกูลต้องชดใช้ทุกหยดน้ำตา เสียงดนตรีเร้าใจ ภาพตัดเข้าฉากฝนตกเสียงร้องไห้และเอกสารกระจายเต็มพื้น จากเมียที่เคยถูกเหยียบย่ำกลายเป็นคนที่ทำให้ทั้งบ้านต้องคุกเข่า เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่า อย่าประเมินพลังของผู้หญิงที่ชื่อว่าดาวต่ำไป เสียงฝนตกกระทบหลังคาเบาๆ อากาศชื้นและกลิ่นดินหลังฝนทำให้บรรยากาศในบ้านยิ่งอึมครึม แสงไฟจากโคมในห้องนั่งเล่นกระพริบวูบวาบ ราวกับสะท้อนหัวใจของ ดาว ที่กำลังแตกสลาย เธอนั่งนิ่งอยู่บนโซฟา มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ในตาเต็มไปด้วยความสับสน เสียงหัวเราะของสามีและหญิงแปลกหน้าดังลอดออกมาจากห้องครัว แม่คะ เขาพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้านเรา เสียงของดาวสั่น แต่แม่ผัวกลับหัวเราะเยาะ บ้านนี้ไม่ใช่ของแกหรอกดาว เขาเลือกคนที่ดีกว่าแล้ว คนอย่างแกไม่มีศักดิ์ศรีจะอยู่ในตระกูลนี้ได้หรอก หัวใจของดาวเหมือนถูกมีดกรีด เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ ลมหายใจร้อนรุ่มเหมือนเปลวไฟ ทุกก้าวที่เดินเสียงส้นเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนก้อง ภาพตรงหน้า สามีของเธอกำลังเช็ดปากของหญิงสาวอีกคนอย่างอ่อนโยน ในขณะที่แม่ผัวมองด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนนั้นลอยมาแตะปลายจมูก ผสมกับกลิ่นคาวของการทรยศที่ฟุ้งไปทั่วห้อง ดาวมองพวกเขาด้วยสายตาว่างเปล่า เสียงหัวใจเต้นรัวในอกจนแทบระเบิด เธอรู้ว่าอะไรบางอย่างในตัวเธอได้ตายไปแล้วในวินาทีนั้น เธอเดินเข้าไปใกล้โต๊ะอาหาร หยิบแก้วไวน์ขึ้นมาอย่างช้าๆ มือสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตาแน่วแน่ รสไวน์เข้มขมไหลผ่านลำคอเหมือนเลือดและน้ำตาปนกัน เธอวางแก้วลงดัง เพลง ทั้งห้องเงียบกริบ สายตาทุกคู่หันมาจ้องเธอ ขอบคุณนะคะที่ทำให้ฉันเห็นค่าของศักดิ์ศรีตัวเอง เสียงของดาวเย็นเยียบแต่หนักแน่น สามีขยับปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก่อนจะทันเอ่ยเธอก็เปิดกระเป๋า โยนแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษกระทบพื้น ภาพถ่ายและหลักฐานการโกงทรัพย์สินหล่นกระจายไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง เหมือนจะดับไปพร้อมลมหายใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น แม่ผัวชะงักมองแฟ้มที่กระจายเต็มพื้น ใบหน้าที่เคยมั่นใจกลับซีดเผือดในทันที ดาวก้มลงเก็บภาพถ่ายหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพสามีของเธอ ยืนจับมือกับหญิงสาวคนนั้น หน้าบริษัทที่จดทะเบียนไว้ในชื่อแม่ผัว นี่สินะธุรกิจครอบครัวที่แท้จริงของพวกคุณ เสียงของดาวเยือกเย็น แต่น้ำเสียงนั้นแฝงด้วยความปวดร้าวที่สั่นสะเทือนหัวใจ สามีเธอรีบลุกขึ้น ดาวฟังผมก่อนมันไม่ใช่อย่างที่คิด พอเถอะ เธอตัดคำพูดนั้นทิ้งกลางอากาศ ฉันฟังคำโกหกของเธอมามากพอแล้ว น้ำตาเริ่มคลอในดวงตา แต่เธอยังคงยืนตรง แววตาแข็งกร้าวไม่ต่างจากคมมีด เสียงหัวใจของดาวดังในหูตัวเอง เหมือนกลองศึกที่เต้นเร้า เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หยิบเอกสารอีกชุดหนึ่งขึ้นมาโยนใส่หน้าโต๊ะ นี่คือหลักฐานการยักยอกเงินบริษัท เธอพูดช้าๆชัดทุกคำ ฉันรวบรวมไว้นานแล้ว เธอคิดว่าฉันไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอใช้ชื่อฉันเซ็นสัญญาปลอม แม่ผัวหน้าถอดสี มือเริ่มสั่น แกมันโกหก ดาวหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันเคยกลัวพวกคุณ แต่วันนี้ไม่อีกแล้ว เธอเดินไปที่หน้าต่าง สายฝนยังตกไม่หยุด เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนทั่วบ้าน กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นไวน์และความกลัวของทุกคนในห้อง ฉันแจ้งตำรวจไว้แล้ว เธอหันกลับมามองพวกเขาทีละคน ไม่ใช่เพราะฉันอยากเห็นพวกคุณติดคุก แต่เพราะฉันอยากให้พวกคุณได้ชดใช้ ในสิ่งที่ทำกับฉัน กับความรัก และกับศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่ง สามีของเธอเดินเข้ามาใกล้ น้ำตาไหลอาบแก้ม ดาว ฉันผิดไปแล้วได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลย เธอส่ายหน้า แสงจากฟ้าผ่าฉายผ่านหน้าต่าง ส่องให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลของอดีต ความรักไม่ใช่การขอร้องให้ให้อภัย เสียงของเธอเบาแต่หนักแน่น มันคือการเคารพกัน ซึ่งพวกคุณไม่มีวันเข้าใจ เสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้นใกล้ประตูบ้าน แม่ผัวทรุดลงกับพื้น หญิงสาวอีกคนร้องไห้สะอึกสะอื้น ส่วนดาวหลับตา ปล่อยให้น้ำตาไหลลงมาอย่างเงียบงัน กลิ่นดินหลังฝนยังคงลอยอ้อยอิง เหมือนธรรมชาติรับรู้ถึงการจบสิ้นของบางสิ่ง แต่ในความมืดนั้น มีประกายของการเริ่มต้นใหม่ เล็กน้อยทว่าชัดเจนในหัวใจของเธอ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ตำรวจเข้ามาพร้อมเอกสารหมายจับ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับเหลือเพียงความเงียบและเสียงร้องไห้ของคนที่เคยคิดว่าตัวเองชนะ ดาวยืนอยู่ตรงนั้น มองภาพทุกอย่างด้วยแววตาว่างเปล่า แต่ภายในกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน อิสรภาพ ลมหายใจของดาวสั่นไหวเบาๆ เมื่อเสียงไซเรนค่อยๆห่างออกไป ในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและคำหวาน ตอนนี้มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคา และกลิ่นความทรงจำที่เริ่มจางหาย เธอเดินไปที่ห้องนอน ห้องที่ครั้งหนึ่งเคยอบอวลด้วยกลิ่นน้ำหอมของสามี แต่ตอนนี้กลับเย็นชาเหมือนห้องที่ไร้วิญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นยังคงอยู่ที่เดิม แต่ความรู้สึกไม่เหลืออีกแล้ว เธอเปิดลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง พบภาพถ่ายในวันแต่งงาน รอยยิ้มของเขาในรูปเคยทำให้เธออบอุ่น แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นแผลลึกในใจ เธอค่อยๆฉีกภาพนั้นออกเป็นชิ้นเล็กๆ เศษกระดาษปลิวกระจายราวกับหิมะ เธอมองมันร่วงลงพื้น เหมือนมองดูความรักที่พังทลายไปตรงหน้า แสงฟ้าผ่าผ่านหน้าต่างอีกครั้ง สะท้อนเงาของดาวในกระจก ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ลึกๆมีแสงบางอย่างซ่อนอยู่ แสงของการเริ่มต้นใหม่ รุ่งเช้าแดดส่องลอดม่านเข้ามา กลิ่นกาแฟเบาในอากาศ ดาวสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆ ผูกผมขึ้นอย่างเรียบร้อย เธอมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง และยิ้มให้ผู้หญิงที่ผ่านพ้นความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตมาได้ เธอหยิบกระเป๋าเดินออกจากบ้านหลังนั้น ไม่หันกลับไปอีกเลย ฝีเท้าของเธอมั่นคง แม้พื้นดินจะยังชื้นจากฝนเมื่อคืน บนท้องถนน ผู้คนเดินสวนกันไปมา แต่สำหรับดาวทุกอย่างช้าลง เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นชัด เสียงนั้นไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่มันคือเสียงของอิสรภาพ เธอเดินเข้าสู่ร้านกาแฟเล็กๆ ที่มุมถนนใกล้ตลาดเก่า เสียงดนตรีเบาๆดังขึ้น เด็กสาวเสิร์ฟยิ้มให้เธอ รอยยิ้มนั้นอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ดาวยกแก้วกาแฟขึ้น ไอน้ำลอยขึ้นกระทบใบหน้า กลิ่นหอมของมันทำให้เธอหลับตา ในหัวไม่มีภาพของเขาอีกแล้ว มีเพียงความสงบที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน แสงแดดเริ่มสาดเข้ามาทางหน้าต่าง จับต้องไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน เหมือนธรรมชาติอยากบอกว่าเธอรอดแล้ว เธอวางแก้วลงยิ้มบางๆ ล้วงมือเข้าในกระเป๋า หยิบซองจดหมายเล็กๆที่มีตราของศาล ภายในคือเอกสารฟ้องร้องสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เคยเป็นของเธอ แต่ตอนนี้เธอไม่ต้องการมันอีกต่อไป เธอฉีกมันทิ้งลงถังขยะ ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเธอรู้แล้วว่า สิ่งที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินหรือการแก้แค้น คือศักดิ์ศรีที่เธอทวงคืนให้ตัวเอง ดาวหันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเด็กเล็กๆวิ่งเล่นกลางแดด หัวเราะเสียงดัง เธอยิ้มกว้างขึ้นอีกนิด ในดวงตาคู่นั้น ไม่มีความเศร้าอีกต่อไป มีเพียงประกายแห่งชีวิตใหม่ และความกล้าที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง แม้หัวใจจะยังมีรอยแผล แต่เธอรู้ว่ามันกำลังหายดีทีละน้อยเสียงนกเริ่มร้องในยามเช้า แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านม่านบางๆเข้ามา ทำให้ผ้าปูเตียงสีขาวดูอบอุ่นขึ้น ดาวตื่นขึ้นจากความฝันอันยาวนาน ฝันที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้และความเสียใจ แต่เมื่อเธอลืมตาในเช้าวันนี้ หัวใจกลับรู้สึกเบาเหมือนก้อนหินที่เคยทับถมได้ถูกยกออก เธอยืนอยู่หน้ากระจก ผมที่เคยยุ่งเหยิงเพราะคืนแห่งน้ำตา ตอนนี้ถูกรวบขึ้นเรียบสวย เธอยิ้มให้ตัวเอง รอยยิ้มที่ไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ดาวออกจากห้องเช่าเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นอาศัย เสียงรถจากถนนด้านนอกดังประสานกับเสียงลม แต่สำหรับเธอมันคือเพลงของอิสรภาพ ร้านขายดอกไม้ข้างทางส่งกลิ่นหอมสดชื่น เธอหยุดมองช่อดอกกล้วยไม้สีขาว ความสง่างามของมันทำให้เธอนึกถึงคำว่า ศักดิ์ศรี คำที่ครั้งหนึ่งเธอเคยเสียไป แต่ตอนนี้ได้กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ เธอเดินไปยังวัดเก่าในชุมชน เสียงระฆังยามเช้าดังกังวาน แสงแดดสะท้อนผิวน้ำในสบัว เด็กๆวิ่งเล่นและจับกันเสียงหัวเราะของพวกเขาเหมือนยารักษาใจ ดาวยกมือไหว้พระ น้ำตาไหลออกมาอย่างช้าๆ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บ มันคือความโล่งใจ ในใจของเธอมีเพียงความคิดเดียว ฉันให้อภัยไม่ใช่เพราะพวกเขาสมควรได้รับ แต่เพราะฉันสมควรได้อิสระจากความเจ็บปวด หลายเดือนผ่านไป ดาวเริ่มทำงานในร้านเบเกอรี่เล็กๆ เธออบขนมปังทุกเช้า กลิ่นเนยและแป้งสาลีอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดของชีวิตใหม่ เธอหัวเราะกับเพื่อนร่วมงาน พูดคุยกับลูกค้า ทุกวันกลายเป็นการเยียวยาทีละน้อย แต่บางคืน เมื่อเสียงฝนตกลงมา เธอยังคงได้ยินเสียงอดีตในหัวใจ เสียงตะโกนเสียงร้องให้เสียงของตัวเองที่เคยขอร้องไม่ให้เขาทิ้งไป และในทุกครั้งนั้น เธอจะมองออกไปนอกหน้าต่าง มองหยดน้ำฝนไหลผ่านกระจก และพูดกับตัวเองเบาๆ มันจบแล้วดาว เธอทำดีที่สุดแล้ว คืนหนึ่งหลังจากปิดร้าน เธอเดินกลับบ้านผ่านตรอกแคบๆ มีชายชราเจ้าของร้านขายของเก่าทักเธอ หนูดูมีแววตาที่สงบขึ้นเยอะนะ เธอยิ้มตอบ ข้าฉันเพิ่งได้หัวใจของตัวเองกลับมา ชายชรายิ้ม อย่าลืมนะลูกศักดิ์ศรีไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้ แต่มันอยู่ในวิธีที่เรายืนอยู่ได้ แม้ในวันที่โลกทั้งใบหันหลังให้เรา คำพูดนั้นฝังลึกในใจเธอ และคืนนั้นดาวหลับไปพร้อมรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่เพราะเธอรู้ว่า ความสงบแท้จริงไม่ได้มาจากการล้างแค้น แต่มาจากการให้อภัยตัวเอง เช้าวันต่อมา เธอเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ไม่มีชื่อผู้รับ ในนั้นมีเพียงประโยคเดียว ขอบคุณที่เคยทำร้ายฉัน เพราะมันทำให้ฉันได้รู้จักตัวเอง เธอวางจดหมายนั้นไว้ในกล่องไม้เล็กๆ แล้วปิดฝาอย่างแผ่วเบา กล่องนั้นไม่ใช่ที่เก็บความทรงจำ แต่มันคือที่เก็บชีวิตเก่าของเธอ จากนั้นดาวเดินออกไปสู่แสงแดด ยกหน้าขึ้นรับลมอุ่นของวันใหม่ หัวใจที่เคยแตกสลาย ตอนนี้เต้นอย่างสงบและมั่นคง และแม้โลกยังคงหมุนไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอรู้แล้วว่า ไม่มีใครพรากความสงบจากเธอได้อีก เพราะมันอยู่ในมือของเธอเอง เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งเบาๆ กลิ่นทะเลพัดมากับลมอุ่นของบ่ายวันนั้น ดาวยืนอยู่ริมชายหาด เท้าเปล่าของเธอสัมผัสทรายละเอียดที่ค่อยๆเย็นลง รอยเท้าของเธอยาวไปจนสุดสายตา เป็นเส้นทางของการเดินทางที่ไม่มีใครเข้าใจนอกจากตัวเธอเอง เธอหลับตา ปล่อยให้เสียงทะเลกล่อมความคิดที่เคยวุ่นวายให้เงียบลง แสงแดดสะท้อนบนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ เหมือนเศษความหวังที่เคยแตกหัก แต่ยังคงมีแสงอยู่เสมอ เธอนั่งลงบนผืนทราย มองเด็กคู่หนึ่งวิ่งเล่นและจับกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้หัวใจเธออ่อนโยน เธอไม่รู้ว่าตัวเองยิ้มตั้งแต่เมื่อไหร่ รอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มจริงแท้ที่สุดที่เธอเคยมี ในกระเป๋าเสื้อมีรูปถ่ายใบเล็กๆ รูปของเธอกับแม่ในวันที่ยังมีความสุข ดาวหยิบมันขึ้นมาดู ปลายนิ้วลูบไปบนภาพนั้นอย่างแผ่วเบา แม่จ๋า หนูผ่านมันมาได้แล้วนะ เสียงของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอจำได้ดีถึงวันที่เธอจากบ้านมา ไม่มีที่ไปไม่มีเงินไม่มีความมั่นใจ มีเพียงหัวใจที่เต็มไปด้วยบาดแผล แต่ทุกก้าวที่เธอเดินผ่าน มันได้สอนให้เธอรู้ว่า ไม่มีความมืดไหนถาวร ตราบใดที่เรายังเลือกจะมองหาแสง ลมทะเลพัดแรงขึ้น ผมของเธอปลิวไหว ดาวยิ้มพลางยกมือป้องตา เธอมองเห็นชายคนหนึ่งเดินมาทางเดียวกัน เขาสวมหมวกสานใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงยื่นผ้าพันคอผืนบางที่ปลิวมาตามลมคืนให้เธอ ขอบคุณค่ะ เธอกล่าวเบาๆ เขายิ้ม ดูเหมือนคุณจะมาที่นี่บ่อยนะครับ ข้าฉันมาที่นี่เวลาต้องการความสงบ เขานั่งลงข้างๆเธอ เสียงคลื่นยังคงซัดสม่ำเสมอ ไม่มีคำพูดมากมาย แต่ความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความเข้าใจ ดาวรู้สึกถึงความสบายใจที่ไม่ได้มาจากคำพูด แต่จากการได้อยู่กับใครบางคน ที่ไม่ต้องพยายามจะเข้าใจเธอ เพียงอยู่ด้วยความเงียบและความจริงใจ บางครั้งชีวิตก็พาเราไปในที่ที่เราไม่คิดจะไป เขาพูดขึ้นเบาๆ แต่บางทีที่นั่นแหละคือที่ที่เราควรจะอยู่ เธอหันมามองเขา สายตาของเขานิ่งลึกและอ่อนโยน หัวใจของเธอสั่นไหวเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะความเจ็บอีกต่อไป มันคือความรู้สึกอบอุ่นที่ค่อยๆกลับมา เวลาผ่านไป แสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า สีทองกลายเป็นสีส้ม และสุดท้ายก็กลายเป็นสีม่วงเข้ม ดาวเงยหน้ามองท้องฟ้า รู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เจ็บปวดได้ละลายไปกับแสงสุดท้ายของวัน เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นทะเลทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชีวิตมันสวยดีนะ เธอพูดกับตัวเอง แม้จะเคยพังแต่มันก็ยังมีค่าที่จะใช้มันต่อ ชายคนนั้นยิ้ม เพราะมันคือชีวิตของคุณจริงๆใช่ไหมครับ เธอพยักหน้าเบาๆ ในแสงสุดท้ายของเย็นวันนั้น ดาวยืนขึ้นอีกครั้ง เธอมองเห็นรอยเท้าที่ทอดยาวบนผืนทราย รอยเท้าเดิมที่เคยสั่นไหวตอนนี้มั่นคง และเธอรู้ดีว่า ไม่ว่าจะต้องเดินไปทางไหน หัวใจของเธอจะไม่หลงอีกต่อไปแสงเช้าของวันถัดมาส่องผ่านผ้าม่านสีอ่อน ลมทะเลพัดกลิ่นเค็มจางๆเข้ามาในห้องพักเล็กๆที่ดาวเช่าอยู่ใกล้ชายหาด เสียงคลื่นที่เคยดังเหมือนเสียงในใจตอนนี้กลายเป็นเสียงกล่อมที่เธอคุ้นเคย เธอลืมตาขึ้นช้าๆสูดลมหายใจลึกเหมือนกำลังบอกหัวใจว่า วันนี้ฉันยังอยู่ เธอเดินออกมาที่ระเบียง สายลมเย็นสัมผัสแก้มเธอหลับตาปล่อยให้มันพัดผ่าน กลิ่นดอกลีลาวดีจากต้นข้างห้องลอยมาแตะจมูก เธอเคยคิดว่าความสุขต้องมาพร้อมใครสักคน แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามันอยู่ในความสงบที่เธอสร้างเอง เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่าขึ้นมา หน้ากระดาษที่เคยเปื้อนน้ำตาตอนนี้กลายเป็นที่เขียนความฝัน เธอเขียนช้าๆด้วยลายมือสั่นๆ ฉันจะเปิดร้านเบเกอรี่ของตัวเองให้ได้ แค่ประโยคสั้นๆแต่มันทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ทุกเย็นหลังเลิกงานดาวจะกลับมาที่ชายหาดเดิม เธอชอบนั่งดูพระอาทิตย์ตกกับถ้วยกาแฟในมือ และบางครั้งเขาชายคนนั้นจากวันแรกที่เจอก็จะมานั่งข้างๆ ไม่พูดอะไรมาก เพียงแค่ยิ้มและมองฟ้าไปพร้อมกัน วันหนึ่งเขานำกล่องไม้ใบเล็กมาให้ ผมเห็นคุณชอบเขียนนะครับลองเก็บความฝันไว้ในนี้สิ ดาวเปิดดูข้างในคือสมุดเปล่าปกสีฟ้า เธอยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณค่ะฉันลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยฝันอะไรไว้บ้าง เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ คุณไม่ลืมหรอกแค่ซ่อนมันไว้ในความเจ็บเท่านั้นเอง เธอเงียบ แต่น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่มันคือการปลดปล่อย หลายเดือนผ่านไป ร้านเบเกอรี่เล็กๆของดาวเปิดขึ้นที่มุมถนนใกล้ทะเล ชื่อร้านคือเริ่มใหม่ กลิ่นขนมปังอบอุ่นลอยออกมาจากเตา ลูกค้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม และทุกครั้งที่มีคนพูดว่าขนมอร่อยจังเลย เธอจะหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ขอบคุณแค่นี่คือรสชาติของความพยายาม บนผนังร้าน มีรูปถ่ายทะเลในยามอาทิตย์ตก ข้างล่างมีประโยคที่เธอเขียนไว้ด้วยลายมือตัวเอง เมื่อเรายังหายใจได้เราก็ยังมีโอกาสเริ่มใหม่เสมอ บางครั้งเมื่อฝนตก เธอจะปิดร้านเร็วกว่าปกติ จุดเทียนเล็กๆบนเคาน์เตอร์ ฟังเสียงฝนกระทบหลังคา กลิ่นขนมผสานกับเสียงคลื่นทำให้เธอรู้ว่า เธออยู่ในที่ที่หัวใจสงบจริงๆ และในคืนที่เงียบที่สุด เมื่อเธอมองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เธอจะพูดกับตัวเองในใจว่า จากผู้หญิงที่เคยถูกทำร้าย ตอนนี้ฉันคือผู้หญิงที่แข็งแรงพอจะรักตัวเองได้แล้ว เธอยิ้ม หยิบสมุดเล่มเดิมขึ้นมา เขียนข้อความสั้นๆไว้บนหน้าใหม่ ความรักที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากการเจอใครสักคน แต่มันเริ่มเมื่อเราเจอหัวใจของตัวเองอีกครั้ง แสงดาวจากท้องฟ้าส่องเข้ามาทางหน้าต่าง สะท้อนในดวงตาของเธอ และในแววตานั้นไม่มีเศษความเจ็บอีกเลย มีเพียงความสงบความงาม และชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่จริงๆ คืนหนึ่งที่ท้องฟ้าใสกว่าทุกคืน ดวงดาวเต็มท้องฟ้าเหมือนกระจกที่สะท้อนความฝัน ดาวปิดร้านช้ากว่าปกติ เธอนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ไม้มองแสงไฟสีเหลืองอ่อนจากหลอดไฟดวงเล็กๆที่เธอติดเอง เสียงคลื่นทะเลจากไกลๆแผ่วเบาเข้ามาทางหน้าต่าง เธอวางถ้วยชาร้อนลงตรงหน้า ไอน้ำลอยขึ้นคล้ายลมหายใจของความสงบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นคู่รักคู่หนึ่งเดินจับมือกัน ภาพนั้นเคยทำให้เธอเจ็บ แต่ตอนนี้กลับทำให้เธอยิ้ม เพราะเธอไม่รู้สึกขมอีกแล้ว ความรักไม่ใช่สิ่งที่เธอเกลียด มันแค่เคยมาในเวลาที่ผิดและในร่างของคนที่ไม่รู้ค่าของมัน เธอหลับตาสูดกลิ่นชา ความอบอุ่นแทรกซึมไปทั่วร่างกาย ภาพในหัวของเธอกลับไปยังวันเก่าที่เธอยืนร้องไห้ในห้องนั้น ห้องที่มีเสียงหัวเราะของคนทรยศ แต่ตอนนี้เธอกลับมองภาพนั้นอย่างสงบ เหมือนคนที่ให้อภัยได้จริงๆ ในหัวใจของเธอไม่มีความแค้นเหลืออีก มีเพียงความเข้าใจ ว่าในความเสียใจทุกครั้ง มันมีบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต เสียงประตูร้านดังเบาๆชายคนนั้นคนที่เธอเคยเจอที่ชายหาดยืนอยู่ตรงหน้า เสื้อของเขาเปียกน้ำฝนบางส่วน แต่ใบหน้ามีรอยยิ้มอบอุ่น ผมเห็นร้านคุณยังเปิดไฟอยู่เขาพูดด้วยเสียงทุ้มอ่อนโยน เลยแวะมาดื่มชาเป็นไรไหมครับ ดาวยิ้มเข้ามาสิคะฝนเริ่มแรงแล้ว เขานั่งลงตรงข้ามเธอ เสียงฝนกระทบหลังคาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ในความเงียบงันนั้น มีความสบายใจบางอย่างที่ไม่ต้องอธิบาย คุณดูเปลี่ยนไปนะเขาพูดพลางยิ้ม ผมจำผู้หญิงในวันนั้นได้คนที่นั่งริมทะเลแล้วน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ตอนนี้คุณมีแววตาของคนที่ผ่านความเจ็บแล้วกลับมายืนได้อีกครั้ง ดาวหัวเราะเบาๆบางทีความเจ็บปวดก็เป็นครูที่ดีที่สุดนะคะ มันโหดร้ายก็จริงแต่ก็ซื่อสัตย์ เขาพยักหน้า และมันทำให้คุณสวยขึ้นไม่ใช่แค่ภายนอก แต่เพราะคุณเข้าใจความหมายของการมีชีวิตจริงๆ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสั่น ไม่ใช่เพราะตกหลุมรัก แต่เพราะเธอรู้ว่าเธอได้เจอคนที่เห็นเธอจริงๆโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นใครอีก เธอยื่นถ้วยชาให้เขา นิ้วมือของทั้งคู่แตะกันเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ในแววตาของเขาไม่มีคำสัญญา มีเพียงความจริงใจที่เธอไม่ต้องระวัง ฝนยังตกอยู่ข้างนอก แต่ในร้านเล็กๆแห่งนั้นอบอุ่นเหมือนหัวใจที่เพิ่งกลับมาเต้นอีกครั้ง หลังจากนั้นทั้งคู่เริ่มพบกันบ่อยขึ้น บางครั้งเขามาช่วยเธอจัดขนมบางครั้งก็แค่ช่วยยกกล่องของ ไม่มีคำพูดว่ารัก แต่ทุกการกระทำนั้นบอกได้ชัดกว่าเสียงใดๆ คืนหนึ่งเขาถามเธอเบาๆคุณยังกลัวจะรักอีกไหม ดาวมองเขาอยู่นานก่อนจะตอบ ไม่กลัวแล้วค่ะ เพราะฉันรู้แล้วว่าถ้าเรารักตัวเองดีพอ ไม่มีใครทำลายเราได้อีกต่อไป น้ำเสียงของเธอมั่นคง แต่ในดวงตามีแสงอบอุ่นที่อ่อนโยนที่สุด เขายิ้ม งั้นผมขออยู่ข้างๆคุณ ไม่ใช่เพื่อแทนที่ใคร แต่เพื่อเดินไปด้วยกันในวันที่คุณพร้อม ดาวไม่ตอบ แต่ยิ้มทั้งน้ำตา เธอพยักหน้าเบาๆ ฝนหยุดตกพอดี ท้องฟ้าเริ่มเปิด เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งดังเบาๆเหมือนจังหวะหัวใจของสองคนที่เริ่มเต้นไปในทางเดียวกัน และในคืนนั้น ดาวมองออกไปที่ขอบฟ้า รู้ว่าเธอไม่ได้เริ่มต้นใหม่เพียงในชีวิต แต่ในหัวใจด้วยเช่นกัน เธอพูดกับตัวเองในความเงียบ ขอบคุณนะสำหรับทุกความเจ็บที่พาฉันมาถึงวันนี้ แล้วเธอก็ยิ้ม ยิ้มให้โลก ยิ้มให้แผล และยิ้มให้ความรักที่เธอกลับมามอบให้ตัวเองอีกครั้งตอนจบ แสงสุดท้ายของดาว หลายปีผ่านไป ร้านเริ่มใหม่ กลายเป็นที่รู้จักในย่านชายทะเลเล็กๆ ผู้คนแวะเวียนมาไม่ใช่แค่เพื่อขนมปังอบสด แต่เพื่อรอยยิ้มของหญิงสาวที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ดาว เธอสวมผ้ากันเปื้อนสีขาว มีแป้งติดแก้มเล็กน้อย แต่ในแววตาของเธอมีแสงที่อ่อนโยนเหมือนแสงยามเช้า เธอคุยกับลูกค้าอย่างอบอุ่น เสียงหัวเราะของเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของร้านนี้ เหมือนกลิ่นขนมที่อบใหม่ทุกเช้า ทุกครั้งที่มีคนถามว่าทำไมชื่อร้านถึงชื่อว่าเริ่มใหม่คะ เธอจะยิ้มและตอบอย่างช้าๆ เพราะทุกคนควรมีวันที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอค่ะ ไม่ว่าชีวิตจะผ่านอะไรมาก็ตาม บางวันเธอจะเดินไปที่ชายหาดตอนเย็น นั่งบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิมที่เคยนั่งร้องไห้ แต่ตอนนี้เธอนั่งยิ้ม มองเด็กๆวิ่งเล่นและคนรักเดินจับมือกัน เธอไม่รู้สึกขมอีกแล้ว เพราะหัวใจของเธอเรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเป็นของใคร มันคือการได้รักตัวเองโดยไม่กลัวอีกต่อไป ชายคนนั้นคนที่เคยอยู่ข้างเธอยามฝนตกยังคงอยู่ในชีวิตเธอ ไม่ใช่ในฐานะเจ้าของหัวใจ แต่เป็นเพื่อนที่อยู่ข้างๆอย่างเข้าใจ พวกเขาแบ่งปันความเงียบความสุขเล็กๆและความสงบที่เรียบง่าย ค่ำวันหนึ่ง ดาวปิดร้านช้ากว่าปกติ เธอนั่งลงเขียนข้อความสั้นๆในสมุดบันทึกเล่มเก่า ฉันให้อภัยทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เพราะถ้าไม่มีความเจ็บวันนั้น ฉันคงไม่รู้ว่าความสงบวันนี้มีค่าขนาดไหน เธอวางปากกา มองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว และในแสงสลัวของค่ำคืนนั้น ดวงดาวที่เธอเคยมองด้วยน้ำตา ตอนนี้เปล่งประกายงดงามเหมือนชื่อของเธอเอง เธอยิ้มให้ท้องฟ้า ลมหายใจเบาๆหลุดจากริมฝีปาก ชีวิตของฉัน ฉันกลับมารักมันได้อีกครั้งแล้ว แสงจากดาวบนฟากฟ้าสะท้อนในดวงตา ไม่มีรอยเศร้าอีกต่อไป มีเพียงแสงแห่งการให้อภัย และหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ค้นพบความสงบงามที่สุดในชีวิต การเริ่มต้นใหม่จากข้างในของตัวเอง